อยู่นะคะ ในส่วนของจริยธรรมและคติธรรมที่แฝงอยู่ในงานกวนข้าวทิพย์นี้นะคะ นั่นคือความพร้อมเพรียงกันทั้งหมู่ของประชาชนชาวบ้านนะคะ ทั้งที่ทำนาและไม่ได้ทำนา เมื่อถึงเวลาแล้วก็จะมาร่วมกันจัด แล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ ประเพณีนี้นะคะ โดยยึดถือหลักความสามัคคีเป็นหลักค่ะ ในความมุ่งหมายของประเพณีนะคะ ในสมัยพุทธกาลนะคะ เชื่อว่านางสุชาดาได้นำข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง ดังนั้นชาวพุทธจึงถือว่าข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสเป็นอาหารทิพย์และได้ทำถวายแด่พระสงฆ์ก่อนเดือนสิบสอง นะคะ ซึ่งความมุ่งหมายหลักนะคะของประเพณีก็คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สอง